เมื่อเรากู้ซื้อบ้านไปได้ สักระยะหนึ่งนะคะ เมื่อเราส่งบ้านมาได้จนครบสัญญาแล้วนะคะ เราก็มีทางเลือกที่จะขอลดดอกเบี้ย หรือเลือกที่จะรีไฟแนนซ์ เพื่อให้ ค่าใช้จ่ายมันถูกลงได้นะคะ ทีนี้เราจะตัดสินใจยังไงว่า วันนี้เราจะขอลดดอกเบี้ยดี หรือว่ารีไฟแนนซ์ดี เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมนะคะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นการขอรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่ ตัวอย่างนี้เราพูดถึง การที่เราไม่มีการกู้เพิ่มนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายมือก่อนค่ะ ก็คือเราขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิม เรามี 2 บัญชีนะคะ ก็คือบัญชีหลักบัญชีซื้อบ้านนะคะ กับบัญชีที่ 2 ก็คือบัญชีต่อเติมหรือบัญชีอเนกประสงค์ ยอดเงินต้นคงเหลือเนี่ยก็คือ 1,400,000 กับ 85,000 นะคะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยใหม่เนี่ย เราได้อยู่ที่ 5.23 สำหรับบัญชีหลัก และบัญชีต่อเติมอยู่ที่ 6.40 คิดเป็นยอดเงินต่อปีนะคะ ก็คือ 73,000 แล้วก็ 5,400 ถ้าคิดเป็น 3 ปีนะคะ ก็ยอดรวมอยู่ที่ 238,000 นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนื่องจาก เราส่ง ไม่เคย ดีเลย์ไม่เคยล่าช้านะคะ เป็นลูกหนี้ชั้นดี เพราะฉะนั้นธนาคารเขาก็จะประเมินออกมาแล้วค่ะ ว่าของเราเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ดำเนินการก็ 14 วัน แล้วก็ไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆเลย ทีนี้มาดูฝั่งที่เราจะรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่บ้างค่ะ สำหรับบัญชีหลักเนี่ยเขาเสนอให้ดอกเบี้ยที่ 3.89% ส่วนบัญชีต่อเติมเนี่ยอยู่ที่ 5.60% คิดเป็นดอกเบี้ยต่อปีก็คือ 55,000 กับ 4,700 ถ้าคิดรวม 3 ปีนะคะ ก็คือ 179,000 ซึ่งถ้าเทียบกับ การขอลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ย ก็ยังถูกกว่ากันอยู่ที่ 58,000 แต่เรายังไม่จบแค่นี้นะคะ เราต้องมาดูค่าใช้จ่ายด้วย การรีไฟแนนซ์บ้านกับธนาคารใหม่ แน่นอนว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ในที่นี้ก็คือมีค่าประเมิน ค่าจดจำนอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมแล้วอยู่ที่ 25,000 นะคะ แล้วก็ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยอยู่ที่ 30 วัน มีเอกสารที่ต้องเตรียมตามที่ธนาคารกำหนด ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นหลักค่ะ เพราะว่าระยะเวลากับ เอกสารเนี่ยก็ ไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะ ตัวนี้หลัง ที่เราหักลบกันมาก็คือว่าถ้าเราเลือกที่จะรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่เนี่ย เราจะประหยัดไปได้อยู่ที่ 58,000 สำหรับ 3 ปี แต่เราจะต้องหักลบ ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปอีก 25,000 ด้วย เพราะฉะนั้นใน 3 ปีเนี่ยค่ะ พอ 2 ตัวนี้หักลบไปแล้ว เราจะประหยัดอยู่ที่ 33,000 ตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปตัดสินใจได้ว่า ยอดเงินแบบนี้ เงื่อนไขแบบนี้ เราควรจะเลือกอะไรดี